สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเข้าสวนค่ะ เก็บใบโหระพาค่ะ ใบโหระพา <laughs> ใบโหระพายังงามเลยค่ะ โอ้ ไผน้อเฮ็ดเจ้า ยอด จะไปแกงเขียวหวานไก่ค่ะ มือ เบิ่งมือพี่น้อง มือกำลังดึงอันนี้นะคะ ถอนแครอทไปว่าหั่นค่ะ นี่ค่ะ ต้องเก็บเพิ่นแล้วค่ะ เพราะว่าหนาวมากเลยพี่น้องเอ้ย ผักข่อยกำลังงามมึงเนี่ย นี่ ผักข่อยกำลังงาม ยังคิดดูว่าสิจังใดนี่ เอาไปแกงใส่โหระพาค่ะ โหระพา แกงใส่โหระพา เก็บโหระพาไปแกงใส่แกงเขียวหวานค่ะ เอาบ่หลายค่ะ เอาส่ำนี้ค่ะ ตอนนี้มันกำลังเป็นดอก เก็บก่อน หมู่ให้มาเด้นี่ เจ้าของเบี้ยบ่ขึ้น หมู่ให้มาค่ะ หมู่เพิ่นเบี้ยขึ้น เพราะว่าเพิ่นมีกรีนเฮาส์ ข่อยบ่มีกรีนเฮาส์ เอาส่ำนี้ก็พอนะคะ ความสุขค่ะ